โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมาทำการกด swap เหรียญ และก็กดรับเหรียญ Bounty นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอัปเดตประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู วันที่ก่อน วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับ เป็นวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ก็จะมากด swap เหรียญแล้วก็กดรับเหรียญนั่นเอง ซึ่ง กรณีนี้ผมจะ ทำกรณีที่ 2 ส่วนใครที่ อยาก save ทุน อยากเล่นแบบปลอดภัย 100%ก็แค่กดเคลมเหรียญก็พอไม่ต้อง swap นะครับ กดเคลมเหรียญ ให้ได้รับ 10 เท่าของจำนวนเหรียญที่เรามีก่อน ค่อย swap ทีเดียวนะครับ อันนั้นจะทำให้เราปลอดภัยกว่านะครับ แต่ผมไม่ทำแบบนั้น เพราะว่ามันจะคืนทุนช้า คือมันไม่เรียกว่าการคืนทุนหรอก มันเรียกเทคนิคในการเล่น สมมุติเรามี 100 เหรียญ เราทำยังไงก็ได้ให้เราได้รับ 100 เหรียญก็คือกำไร 100 เหรียญ เอากำไรที่ได้เอามาเล่นต่อ แล้วก็วนทุกวันทุกวันทุกวัน แบบเนี้ย อันดับแรกก็จะเข้ามาที่ แอป Bounty นะครับ แล้วก็กดเคลมนะครับ กดเข้ามาเคลมเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่ารางวัลสำเร็จแล้ว เหรียญที่เรากดเคลมมันจะไปอยู่ตรงไหน มันจะไปอยู่กระเป๋าตรงนี้ครับ กระเป๋าแลกเปลี่ยน มันจะอยู่กระเป๋าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ 46.7445 เหรียญ Bounty ถ้ากรณีที่เราจะแลกเหรียญ เราลองกดสูงสุดดู 46 Bounty ก็ได้ประมาณ 4.6 ดอลลาร์ ถ้าเราแลกเปลี่ยน เราก็ได้คล้ายๆกับ เอาไปทบต้น พอทบต้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะคำนวณจากต้น ให้เราว่าเราจะได้รับ เท่าไหร่ต่อชั่วโมงนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงรางวัล เห็นไหม ปกติแล้วถ้าเรามียอดเงิน ยอดเหรียญ 169.98 เราจะได้รับ 1.4165 ต่อเหรียญ Bounty ต่อ 1 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเรา swap เหรียญปุ๊บ เหรียญของเราที่จะอยู่ตรงคงเหลือเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 173 ดอลลาร์ เราก็จะได้รับ 1.5 หรือ 1.6 ต่อชั่วโมง อันนี้คือเทคนิคในการเล่นแบบให้ได้ไวๆที่สุดนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบความเสี่ยง นะครับ เล่นแบบ save ทุน 100%ก็ ทำการสมัครเสร็จปุ๊บ แล้วก็มากดเคลม แค่นั้นเอง ไม่ต้องไป swap นะ ถ้าใคร swap เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเพิ่มนะครับ เราไม่รู้ว่า เขาเรียกอะไรอะ เว็บมันจะดูดเงินเราไปเมื่อไหร่ แต่ถ้าคุณทำตาม trick เว็บไม่สามารถดูดเงินคุณไปได้แน่นอน 100%เพราะว่าขั้นตอนในการรับเหรียญเนี่ย หรือว่าเคลมเหรียญเนี่ย มันยังไม่ได้เข้าถึงสิทธิ์ ในการเข้ากระเป๋าของเรานั่นเอง อันนี้ผมจะทำการแลกทุกวันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ ได้เอาไปประยุกต์ใช้ว่า ในขณะนี้ในเวลานี้ในตอนนี้ยังสามารถ swap เหรียญได้เป็นปกติหรือเปล่า เหรียญโดนดูดไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีหลายแพลตฟอร์มมากที่ทำเหรียญลักษณะมาแบบนี้แล้วก็โดนดูดเหรียญออกไป แต่ที่นี่ข้อดีของเขาก็คือ ถ้าคุณยังไม่ได้ swap เหรียญ นะ กระเป๋าของคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถดูดเงินคุณออก ดังนั้นตัวนี้ปลอดภัยมากๆ เท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับ อ่ะผมก็มั่นใจ ผมก็เลย เขาเรียกอะไรอะ swap ทุกวันตับมาทุกวันแล้วก็ swap ทุกวันให้มันทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆ มันจะได้รับเขาเรียกอะไรอะได้รับ เหรียญแล้วก็ได้ เท่าทุนของเรา เราก็จะได้รับ กำไร พอเอากำไรมาเล่นต่อ เราก็ไม่มีความเสียแม้แต่นิดเดียวแล้วทีนี้เห็นไหมครับ ความคิด mindset ของคนมันต่างกัน แล้วแต่คุณจะเลือกเอาแบบไหนนะครับ ผมก็กดแลกเปลี่ยนครับ ตอนแรกผมมี 169 ใช่ไหมครับทุกคนมี 169 ดอลลาร์เนาะนะทีนี้ผมกดแลกเปลี่ยนไปละ ผมก็จะได้มาที่อีกประมาณเท่าไหร่ กดไปที่หน้าแรกครับรางวัลครับเห็นไหมครับ เป็น 174 ดอลลาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ refresh ให้ดูก่อน ตอนนี้ผมมี 169 นะ เดี๋ยวผมจะ refresh ดู เห็นไหมครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 4.4.67 เนี่ย เข้ามาทุกวันเลย ผมก็จะทำการ swap ทุกวันเลยครับ จะสังเกตได้ว่าผม swap ทุกวันเลย25 27 28 29 เนี่ย ผม swap ทุกวันนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง swap ตรงเวลาก็ได้ เราว่างเวลาไหนก็มา swap เวลานั้น ดังนั้นต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ มันก็จะ อัปเดตให้เราจากที่เรามี 169 เหรียญ USDT มันก็จะกลายเป็น 174 เหรียญ จำนวนเหรียญที่ได้ต่อชั่วโมงมันก็จะเพิ่มขึ้นจาก 1.41 เป็น 1.5 หรือ 1.6 นะครับ ตามที่มันคำนวณมาให้นะครับ สรุปแล้วก็ตกวันละประมาณ1 2.4% 2.4%นะ 2.4%ก็คือว่าเราจะได้รับวันละประมาณ 24 Bounty ประมาณ 24 Bounty นะต่อ 100 ต่อ 100 เหรียญนะ100เหรียญก็ได้ประมาณ 24 นะครับ ประมาณ 24 Bounty ก็ swap ออกมาก็เป็นประมาณ 2.4 ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่เห็นไหมครับ รางวัลรายชั่วโมงก็จะเพิ่มขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับ รางวัลปกติถ้า 100 มันก็ได้ประมาณ 24 Bounty แต่ตอนนี้เรามี 169 มันก็ได้ประมาณ 33.99 Bounty ประมาณนี้เลย ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ